ลองดูยาได้ทำไร
แค่นี้ละ
ทำนี่ป่ะ
แม่น
อาจจะเราโยกขางด้วยเนี่ยข้างๆทำนี่เนาะ
พอแล้วพอแล้วอันนี้
อืมอืมอืม เปลี่ยนมาโดนหรอวะยาย
ว่ามันเป็นปีละบ่สองอันนี้อันนี้เก็บมันแห้งนี่เป็นสองสามเดือนแล้วล่ะ
ของสามเดือนแล้วเนาะ ของเด้อ อันนี้นะครับนี่เนี่ยมันนี้
จังใด
บอกเดี๋ยวนี้
บ่
นี่ครับตรงนี้นะครับนี่ ไปดูนะครับนี่ตรงตรงตรงนี้ตรงตรงนี้เคลื่อนนะครับเนาะนะกระดูกตัวนี้เห็นไหมมันจะนูนลงมาเนี่ยเข้ามาใกล้ๆหน่อยเห็นไหม เห็นไหมตรงนี้จะนูน เขาเรียกว่าตรงเนี้ยหมอนรองตัวเนี้ยมันมันเคลื่อนหรือว่ามันผิดรูปนะครับมันทำเลยทำให้แขนยกไม่ขึ้น เดี๋ยวค่อยดูนะครับทีนี้เนาะนะ อ่า นะค่อยดูนะ แป๊บนึงนะครับ การกดเราก็จะกดประมาณนี้ถ่ายถ่ายดูวิธีกดนะครับ เวลาเราเรากดเราเราเราอยากให้เขาก้มกดนะครับ มันจะตึงเนาะเราเงยขึ้นมา เงยสุดเท่าไหร่ยิ่งดีแล้วก็กดตามแนวของเขานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการจัดกระดูกนะครับ เดี๋ยวผมจัดเสร็จเดี๋ยวค่อยดูนะครับ จะยกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ นูนเลยนะ คนเป็นกันเยอะนะครับ ถ้าเป็นกระดูกตรงนี้มันจะลงแขนลงแขนลงจักระแลลงสะบักเรา นะครับ การกดก็กดแบบที่ผมบอกนะครับ พยายามถ่ายโฟกัสจุดที่กดเด้อนะ เจ็บป่ะครับ
อืม
พยายามอย่านอนหมอนสูงนะครับเด้อนอนหมอนต่ำไว้นะครับเนาะหมอนไม่สมควรที่จะนิ่มนะครับ
ลูกแล้วจัดให้แม่ว่าแม่เก็บเนาะซื้อหมอนส่งมา มันนิ่ม
นายกแขนใหม่นะครับ
ไปทางใด
ยกข้างหน้า สอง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 ข้างเลยครับ ปึ๊บยกได้สูงสูงขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
นี่ละเบิดแล้วนี่
อ่าถ่ายใกล้ๆหน่อยถ่ายถ่ายถ่ายดีๆ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
เบิดแล้ว
เมื่อตะกี้ยกได้แค่ไหนครับเอาลงเอาลง
ประมาณนี้ละ
ประมาณนี้เนาะเอาลง เอาลงก่อนนะครับเดี๋ยวดูสักพักนะฮะดูดูไป คลิปนี้เอาเอายาวนิดนึงไม่
แสดงว่า
ไม่เป็นไร
แสดงว่าถือถือช่วงวันนี้ตัวบ่หมดบ่หมดไอ้ บ่หมดหมอ
นิดนึงนะครับ <coughs> ถ้ากลัวเขาเจ็บก็เอาผ้ารองนะกด ท่านใดนะครับที่มี ปวดลงไปแขนหัวไหล่นะครับ แล้วก็จักระแล้สะบักนะฮะบางคนก็จะปวดถึงข้อศอกถึงปลายนิ้วปลายมือ ปวดเคล็ดๆนะฮะแสบๆนะครับ ให้รู้ว่าตรงนี้เรามีปัญหานะครับ ต้องให้หมอที่ชำนาญเท่านั้นนะครับเอาเข้านะครับไม่งั้นมันก็จะไม่ดี นะฮะ เพราะพวกนี้มันเป็นมานานมันจะเป็นหนอกขึ้นมาเลยนะครับ นิดนึงนะครับนะ